ผีตาแหกอยู่วัดที่บวชนั่นแหละ ให้ฟังเลยพี่น้อง
ผีตายแหกตัวที่วัด
บ่ทำบุญให้เพิ่นมันมาให้เนาะ
โอ้ ผีตาแหก
ผีตาแหกอยู่วัดที่บวชนั่นแหละ
โอ้
อุ้ย มื้อนั้นแหละ
ครับผม
โอ้
สิเว้าให้ฟังเลยพี่น้อง
ผีตายแหกตัวที่วัดพ่อบวชนี่ บวชอยู่อุบลบ่พ่อ เขาบวชอยู่ระยอง
อยู่ระยองนี่แหละ
โอ้ เพิ่นมาซ้ำมื้อสุดท้ายบ่พ่อ
เออ มันอยู่กุฏิเก่าอยู่ต้นม่วงนั่นน่ะ
โอ้
มาบอก มื้อ คืนมื้อสิกเลยล่ะ
โอ้ คืนมื้อสิกเลย
เออ ก็หลังหวยออกแล้วพี่น้อง
โอ้ พ่อสิกหลังหวยออก
ครับ
เออ เพิ่นมาบอกเลยว่าเถอะเว้ย
ครับผม
โอ้ สำหรับตัวนี้ตัวเดียวเลย
ครับผม
เออ มันละใกล้เคียงกันกับมันสามตัวบนซองละ 100,000
อันนี้ว่านี่เลขมาเลยพี่น้อง ซื้อก่อนเลย โทรหาเจ้ามือใหญ่ เอาไว้ก่อน โอ้ ครับ อันนี้ 303 พี่น้อง แต่จังมาไปเลขกันทำร่างทรงเลยพี่น้อง
โอ้ เอาเลข 303 นี่ได้ก่อนหมู่เลย
ได้ก่อนหมู่เลยพี่น้อง
โอ้
เป็นที่ว่า
กล้องพี่น้อง
เออ
มักเลย ก็เลยบอกที่มาที่ไปให้ฟังสำหรับพี่น้อง
โอ้ สำหรับเลข 303 เนี่ย
ครับ
เออ ที่ไป
ขาวขาวจูนพูนเลยพี่น้อง
โอ้
ผี คนกับประมาณยังอายุ 40 เศษๆ เลยพี่น้อง
โอ้ ผู้หญิงคือผู้ชายพ่อ
ผู้หญิง ผู้หญิงตดไม่มีญาติ
โอ้
ขาวจูนพูนพี่น้อง
เป็นผู้หญิง เป็นผีตาแหก
ตาแหกเนาะ
มาบอกก่อนสึก
ครับผม
พร้อมสึกเลยว่าเถอะเว้ย
พร้อมสึกเลยครับพี่น้อง
เพิ่นอยากได้บุญที่พ่อเพิ่นมาบอกนี่คือจังได
มาขอบุญแล้ว
โอ้
ขอบุญแล้วก็ร่วมให้เพิ่นนั่นแหละ ก็ยอดซองประปอประปาไปนำมันน่ะ
โอ้ ครับผม ครับผม
ซองประปาก็ร่วมยอดเงินแล้วก็ 17 ล้าน
โอ้มือพ่อบวชนี่ได้17 ล้าน
17,070,006ไป26 บาท
โอ้10
เก็บเงินได้ ให้เจ้าวาดเพิ่นไปนั่นน่ะ
อื
ครับ
ม
โอ้มอบให้ทั้งเจ้าวาดเลย
ครับ
โอ้
มันก็ ดีแล้วจะได้ไปสร้าง
ครับ
อืม
ตั้งจุดกันบ่ยากกัน ก็เราสิซื้อกัน เป็นหลังเป็นหลังมาตั้งก็ได้
ครับ
บ้านก็จะก็บ่แพงคือกัน
อืม
เมื่อมัน เฮ็ดบ้านขายมัน บ่จำเป็นที่ไป เทพุดติ้งเนี่ย
เออ
บ่ต้องเทพุดติ้งมึงเทตัวหม้อซื้อ
ครับ
บ้าน ราคาละ 30,000 40,000เขาตั้งให้หมดเด้
โอ
อ่า
้ พ่อก็เลยมามั่นใจตัวผีตาแหดมาบอกนี่แม่นบ่
พอได้ว่ามั่นใจ
โอ
คือ้ คำว่าคุณพ่อมักเลขอยู่แล้วบอกอยู่แล้วซื้อตัวนั้นแหละ
โอ้บอกตัวได้ซื้อตัวนั่น
อืม
แม่น
ผีเพิ่นมาบอก303
นั่นแหละก็เลยโทรหาเจ้ามือใหญ่ก่อนเลย
อืม โอ
โอ้
้
ล็อกไว้เลยตัวนี้มันบ่พอ
คือก่อนนี่แหละ
โอ้พันคูณพัน
อืม
พันคูณพันแล้วก็หมุนสามประตูอีกเด้
โอ้เอาพี่น้อง
โอ้
รวมแล้วเป็น4,000
303
โอ
อ่า
้ อืม
อืม
กันหมุนสามประตูก็3,000เขาก็บาดนี้เขาโอ้ยเอาต้นน้ำก็เป็น อีก1,000ตัวนั้น
อืม
โอ้ เอาอันนี้คือผีตาเหี้ยนมาบอกพี่น้อง
อืม
พ่อย้ำอีกครั้งหนึ่งเลขทำพิธีกับเลขซองละแสนครับ
โอ้
เลขถ้ามีที่ อยู่ สวนลิ้นลูก
อืม
จังหวัดระยองอยู่สวนทุเรียนของคุณพ่อ พ่อจำอำเภอแจง
ครับ
เพิ่น มาร่วมทำบุญน้ำ20,000 บาท
ครับ
หลังจาก เพิ่นเอาเงินมาให้แล้ว แล้วก็เพิ่นก็เลยทำพิธีให้ผูกคอต่อแขนให้แล้วก็ทำพิธีต่อเลย
ครับ
ครับ
นั่นคือเลข703
703
703ครับวีซีครับผม
บาทหวยซ่องละแสน304
อ่า ครับ
สำหรับบนซ่องละแสนสำหรับล่าง
ครับ
79
อืม
กันคือ83นั่นละ
ครับ
ครับผม
บาทเลข ผีตาแหกมาบอกผีกุดนั่นแหละ
โอ
ครับ
้
ผีกุดมองคุณพ่อ ไปนอนนั่นน่ะ
อืม
อ่า
ผีตาแหกมาบอก303เม็ดเดียว
อ้าว
มาบอกแล้วก็บ่ทันได้อัน หวยทำพิธีได้พี่น้อง
อ
เออ
หวยให้
ืม
บอกก่อน
หวย
บอกก่อนหวยทำพิธี
ซองละแสนหวยซองละแสนกับบ้านได้พี่น้องอันนี้
โอ
เออ้
หมู่เลย
มาให้ก้อนหมูเลยพี่น้อง
ให้หมู่เลย303พี่น้อง
บังเอิญ
บังเอิญก็มาตรงกับ
อ่า
หวยทำพิธีอีก
มาตรงกับหวยทำพิธีอีก
เออมาตรงกับหวยซองละแสนอีก
แต่หวยทำพิธีเนี่ย ก็สิเล่นหนักอยู่เลยพี่น้อง
โอ้
4-5 แสนพุ่นละ
โอ
โอ้้
ตัวซื้อหน่อยมันสิรวยวะเนาะ
แมนแมนพ่อแมนแมนแมน
อ้าว
ถือมาก็ เอาถุงปุ๋ยใส่รถเงินเนาะ
เออ
ตามนั้นพี่น้อง
ให้ได้ถุงปุ๋ยเลยเนาะพ่อเนาะ
การซื้อ
อืม
5 บาท 10 บาทถือว่า เสียใจล่ะ
อ
เออื
ม อืม
เล่นเลขจะเล่นหน่อยครับบ่เล่นอย่าเล่นเลย
อืม เออ
อืมนะครับ
ท่านเอาให้ด้วยแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอาให้รวยเลยล่ะ
อื
ครับ
ยักหน่อยก็ซื้อตัวละ200ซื้อ250ก็เห็นเงิน
ม
อืม
แสนเป็นตัว
ครับผม
บ่ได้ยากบ่ได้ซ่านี่พี่น้อง
อืม
อ่ะเราที่สระด้วย
อืม เอา FC ครับผมสำหรับเลขทำพิธีเลข703เลขผีตาแหกมาบอกได้303ด้วยครับเด้อ FC ครับผม นะ
ครับพุ่นละ
อืม
โค้งสุดท้ายทั้งนี้ทั้งนึงครับ ฝันดีๆจังว่ากันนะพี่น้อง
ครับผม เอา
ถ้าผีตะแยงเพิ่นมาย้ำให้อีก
ครับ